สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองก็มาเปิดคลิปที่บ้านใหม่ของน้องหอมนั่นเองนะคะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อวันก่อนเนาะเราได้มาเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แห้งนะคะ ก็สามารถมานั่งเล่นนอนเล่นได้เลยเย็นแบบสบายมากๆเลยนะคะ เพราะวันนี้อยากจะนั่งถ่ายคลิปแบบเงียบๆแบบไม่มีใครรบกวนนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาบ้านใหม่ของน้องหอมนั่นแหละนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองก็จะมาพูดถึงเรื่องของแรงงานต่างด้าวอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้น้องหอมจะมาพูดถึงที่ว่าคนทางฝั่งเมียนมานะคะทำไมถึงชอบเข้าไปทำงานทางฝั่งไทยกันเยอะจังเลยนะคะ น้องหอมก็เชื่อว่าต้องมีหลาย ๆ คนที่อยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันว่าทำไมคนฝั่งเมียนมาถึงชอบเข้าไปทำงานเมืองไทยกันจังเลยนะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นน้องหอมเคยทำคลิปนะคะ ก็ยังมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เลยนะคะว่าทำไมคนพม่าถึงชอบเข้ามาทำงานประเทศไทยกันจังเลย ทั้งๆที่ประเทศอื่นก็มีทำไมไม่ไปกันบ้างนะคะทำไมถึงเลือกที่มาประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้น้องหอมเองก็จะมาเล่าให้พี่ทุกคนได้ฟังกันนิดนึงนะคะ ก็คือจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ข้อด้วยกันนะคะ ที่ทำไมคนพม่านะคะ หรือว่าคนทางฝั่งเมียนมาถึงชอบเข้าไปทำงานในฝั่งไทยนั่นเองนะคะก็คืออย่างแรกนะคะ อย่างแรกก็คือ แต่ละคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าประเทศไทยกับประเทศพม่าเป็นประเทศที่ติดกันนะคะ เป็นประเทศใกล้กัน แล้วก็ซึ่งหลายๆคนหลายๆที่ก็รู้จักกันดีว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนั่นเองนะคะ ก็คือเพราะแบบนี้นะคะ จึงทำให้คนทางฝั่งเมียนมาเข้าไปทำงานในเมืองไทย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะคะ เวลามันอยู่ใกล้กันติดกันนั่นเองนะคะ เวลาอยากจะกลับบ้านนะคะ หรือว่าสมมุติว่าคนทางบ้านนะคะ มีอะไรแบบว่ามีปัญหาอะไรหรือว่า มีเหตุเกิด ฉุกเฉินอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็สามารถเอาง่ายๆก็คือสามารถกลับมาได้ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ติดกันอยู่ใกล้กันนะคะ เวลามีอะไรก็คืออยากจะกลับก็คือกลับได้เลยนะคะแล้วก็สมมุติว่าประเทศอื่นนี่คือไปทำงานได้ไหมนะคะ ก็ไปทำได้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นที่ว่าประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าอเมริกาอะไรเงี้ย ก็คือมีเหมือนกันนะคะ ที่คนพม่าไปทำงานที่ประเทศนั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบจริงๆนี่คือส่วนมากคนในฝั่งพม่านะคะ ก็จะเข้าไปทำงานในฝั่งไทยมากกว่าประเทศอื่นๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่น้องหอมพูดไปเมื่อกี้ เพราะว่าพม่ากับไทยนี้เป็นประเทศติดกัน แล้วก็เวลาทางบ้านมีเหตุด่วนฉุกเฉินอะไรก็สามารถกลับมาได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ อย่างที่สองก็คือ ที่หนีไม่พ้นก็คือเรื่องของเงินนะคะ อันนี้หลายคนก็รู้กันดีว่าที่เข้าไปทำงานก็เพื่อเงินกันทั้งนั้นนะคะ มันไม่มีใครหรอกที่แบบว่าเข้าไปทำงานแล้วไปหาประสบการณ์โดยแบบที่ไม่ต้องคิดค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาที่บ้านมาเล่าให้เพื่อนให้ฝูงฟังว่าเฮ้ยฉันไปเมืองไทยไปทำงานได้ประสบการณ์มานะอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนมากที่ไปทำก็คือเพื่อเงินกันทั้งนั้นแหละนะคะก็คือเอาง่ายๆนะคะ ก็คือค่าแรงเนาะค่าแรงทางฝั่งเมียนมากับทางฝั่งไทยนะคะ มันแตกต่างกันมากๆนะคะ ค่าแรงทางฝั่งพม่านะคะ ก็คือแรงงาน ขั้นต่ำนะคะ ก็คือวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาทต่อหนึ่งวันนะคะ ถ้าเป็นทางฝั่งไทยนี่คือสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทเนาะคือค่าแรงขั้นต่ำอ่ะเขามีประมาณนั้น ซึ่งมันได้เยอะกว่าทางฝั่งเมียนมาอยู่แล้วนะคะอันเพราะเหตุนี้ด้วยนะคะ จึงทำให้คนทางฝั่งนี้นะคะ หรือว่าทางฝั่งเมียนมาเข้าไปทำงานกัน เยอะนะคะ อันนี้เป็นเหตุที่สองเนาะคือมันเป็นประเทศที่ใกล้กันติดกันด้วย แล้วก็ค่าแรงก็ยังได้เยอะกว่าทางฝั่งนี้อีกต่างหากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อก่อนนะคะ คนที่จบปริญญามานะคะ คนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อก่อนนี่คือเขาไม่มีงานทำนะคะพี่ทุกคนคือแค่เรียนจบมาก็คือมันไม่ได้อะไรเรียนจบก็คือจบนะคะ ไม่ใช่ว่า เรียนจบมาแล้วก็จะมีงานสูงๆให้ทำเหมือนตอนนี้มันไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบแบบที่ไทยเนาะที่ไทยก็คือเวลาเรียนจบนี่คือจะได้ทำงานในราชการนะคะอะไรเงี้ยจะมีเงินเดือนเยอะมากเรียนสูงมากนะคะ เพราะแบบนี้จึงทำให้คนไทยแบบว่าตั้งใจทำงานมากเพื่อที่จะเรียนจบนะคะ แล้วก็ได้มีเงินเดือนดีๆนะคะ ได้ทำงานแบบสบายๆนะคะ แต่แตกต่างจากทั้งนี้มากๆนะคะ เมื่อก่อนนี่คือคนที่เรียนจบปริญญามานะคะ ก็คือไม่มีงานทำนะคะ เรียนจบก็คือจบแล้วก็ได้แค่ใบปริญญามาไปแปะไว้ผาบ้านแค่นั้นเองนะคะ คือแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้เหมือนตอนนี้นะคะ ทางฝั่งเมียนมาเนาะแต่ก่อนนี่คือคนที่เรียนจบก็คือจบเท่านั้นนะคะ เพราะว่าน้องหอมรู้มาได้ยังไงนะคะ เพราะว่ามีญาติของตัวเองนี่แหละนะคะ ที่แบบว่าเรียนจบนะคะ พ่อแม่นี่คือส่งเรียนส่งเรียนจนเรียนจบนะคะ ขึ้นมหาลัยเข้ามหาลัยจนเรียนจบได้รับปริญญานะคะพอได้มาก็คือไม่มีงานอะไรให้ทำนะคะ อันนี้คือเป็นลูกของน้องชายพ่อของน้องหอมเองนะคะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอันนี้จริงๆ ทุกวันนี้ก็คือแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ไม่ได้ทำงานไม่ได้ไม่ได้แบบว่าทำงานในราชการหรือมีเงินเดือนสูงๆแบบฝั่งไทยเลยอะไรเงี้ยจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ก็แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแค่นั้นเองนะคะ ปริญญาก็คือโอ้ยโอ้ยอยู่ที่บ้านนี่แหละนะคะ อันนี้คือปริญญาของเขา <laughs> คือมันไม่ได้มัน มันไม่เหมือนที่ไทยอะที่ไทยนี่คือถึงแม้ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวนะคะ ได้ทำงานราชการก็คือยังได้เงินเดือนเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากทางนี้มากๆนะคะ ก็เลยอ่าตอนนั้นนะคะ สมัยนั้นนะคะ ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยมีคนคนที่แบบว่าเรียนจนจบนะคะ แล้วก็คือเพราะเหตุนี้นะคะ จึงทำให้คนทางฝั่งพม่าพม่านะคะ ก็ไร้การศึกษากันก็เยอะนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็มีมีส่วนมากคือจะเป็นแบบว่าคนที่ไร้การศึกษา เพราะว่าเรียนไม่จบกันเลยนะคะ เพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วว่าเรียนจบมามันก็ไม่มีงานทำนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือรวมน้องหอมด้วย เพราะว่าน้องหอมเองก็เรียนไม่จบนะคะ เพราะอย่างที่บอกตัวอย่างนี่คือเห็นมาจากพี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะคือเขาเรียนจบมาเขาก็มีงานทำนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียนจบขนาดนั้นเพราะว่ายิ่งเรียนสูงมันก็ยิ่งจะ ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแล้วก็สงสารทางบ้านแล้วก็เลือกที่จะไม่เรียนต่อนะคะก็หาเลือกที่จะทำงานนะคะทำงานดีกว่าจะได้ตังค์อะไรอย่างนี้นะคะยิ่งเรียนไปก็ยิ่งเสียตังค์เพราะว่าเรียนจบไปมันก็ไม่มีงานทำอยู่ดีอะไรอย่างนี้นั่นแหละนะคะแต่ว่าตอนนี้มันแตกต่างกับจากที่แล้วแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือเริ่มมีเรื่องของธนาคารเอ่ยนะคะเรื่องร้านอาหารเอ่ยและอะไรเงี้ยก็คือเริ่มมีมาเรื่อยๆนะคะเริ่มมีแบบว่ามีเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของธนาคารก็คือเริ่มมีคนแบบว่ายังไงเรื่องของธนาคารนะคะก็เริ่มอ่ายังไงกระจายไปทุกที่ทุกเอ่อทุกที่ทุกทางนะคะแต่ก่อนนี่คือธนาคารถามว่ามีไหมนะคะก็มีแต่ว่าจะมีอยู่แค่เฉพาะในตัวเมืองนะคะหรือว่าเป็นเมืองใหญ่ๆเท่านั้นนะคะเมืองเล็กๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่มาเปิดอยู่แล้วนะคะเรื่องของธนาคารนะคะเพราะแบบนี้จึงทำให้คนบ้านนอกบ้านนาบ้านคนที่อยู่เมืองเล็กๆอะไรเงี้ยจะไม่มีงานทำเลยเวลาจบเรียนเอ่อเรียนจบปริญญามาอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มมีมาแล้วนะคะถึงแม้ว่าเมืองเล็กๆก็เริ่มมีธนาคารมานะคะคนที่จบปริญญามาก็เริ่มมีงานทำนะคะเริ่มเริ่มได้งานนะคะแล้วก็เริ่มมีงานทำเนาะแล้วก็บางคนก็เรียนจบมาก็คืออ่าไม่อยากทำงานในส่วนตรงนี้ก็คือไปอ่าทำงานในร้านอาหารแล้วกันเนาะก็คือจะเป็น อ่าทำเรื่องเกี่ยวกับบัญชีเอยเป็น manager นะคะหรือว่าอะไรเงี้ยดูแลแทนเจ้าของอะไรเงี้ยเขาเรียกกันไงคือเจ้าเจ้าของร้านสามารถวางใจได้แล้วก็เราดูแลทุกอย่างอะไรเงี้ยคนที่เขาจะรับก็คือเฉพาะคนที่เรียนสูงๆเท่านั้นนะคะคนที่เรียนไม่เรียนไม่จบก็คือเขาจะไม่ให้มาทำอยู่แล้วส่วนตรงนี้เขาจะให้แค่ล้างหม้อล้างจานนะคะเก็บโต๊ะเก็บอะไรเงี้ยอันนี้คือคนที่เรียนไม่จบนะคะอย่างเรื่องของคนธนาคารนะคนที่เรียนไม่จบก็คือเขาจะไม่รับเหมือนกันนะคะก็เป็นเพราะเหตุนี้นะคะปัจจุบันนี้ก็คือคนที่เรียนจบก็เริ่มมีงานมาเพราะว่าเป็นเพราะว่ามีธนาคารมีร้านอาหารมีห้างสรรพสินค้าอะไรขึ้นมาเยอะแยะนะคะก็คนที่จบปริญญาก็เริ่มมีงานนะคะแต่ว่า ถ้ามันแต่ว่ามันก็แตกต่างจากทางฝั่งไทยเนาะเพราะว่าคนที่เรียนจบมาตั้งแต่แรกเรียนจบก็คือมีงานเลยอะไรเงี้ย ก็นะคะถ้าพูดถึงเรื่องที่ว่าทำงานในราชการทางพม่านะคะบอกเลยว่าเงินเดือนน้อยมากนะคะก็แต่ตรงนี้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงน้องหอมไม่ขอพูดเนาะเพราะว่าคือเอาจริงๆไม่ขอไม่ขอยุ่งเกี่ยวเลยด้วยซ้ำนะคะเอาแค่คร่าวๆให้พี่ทุกคนได้ฟังกันว่าคนทางคนทางนี้นะคะที่เรียนจบนี่คือทำงานในรัฐบาลอะไรเงี้ยจะได้เงินน้อยมากๆจริงๆนะคะอย่างเช่นคุณครูนะคะคุณครูที่มาสอนน้องๆในหมู่บ้านนะคะนั่นก็คือได้น้อยมากบอกตรงๆว่าสงสารนะคะแต่ว่าน้องหอมไม่สามารถพูดไปได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของน้องหอมนะคะว่าคุณครูนี้เขาได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยน้องหอมไม่สามารถพูดได้นะคะก็พี่ๆหลายคนที่อยากดูก็สามารถไปดูได้นะคะในโรงเรียนที่เนี่ยคือเงินเดือนน้อยมากจริงๆนะคะแล้วก็ต้องห่างจากบ้านจากพ่อแม่มาไกลด้วยนะคะแต่ว่าใจเขาชอบในด้านนี้นะคะเขาก็ถึงทำได้นะคะถ้าเป็นน้องหอมนี่คือไม่ได้นะคะเอาจริงๆบางทีน้องหอมไปจ่ายวันสองวันก็หมดอะทั้งเดือนของเขานะคะประมาณนี้ก็พอนะคะไม่ขอพูดเยอะนะคะเดี๋ยวถ้าพูดเยอะเดี๋ยวกลัวว่ามันจะไม่ดีนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ เพราะอย่างนี้นั่นแหละนะคะ ก็คนพม่าจึงไม่ค่อยมีใครชอบเรียนกันนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเข้าไปทำงานดีกว่า เลือกที่จะไปเข้าไปทำงานในฝั่งไทยดีกว่านะคะ เพราะว่าทำทำงานทางฝั่งนี้ก็ได้เงินน้อยนะคะ ค่าจ้างน้อย แล้วก็ส่วนมากคนก็เลยเลือกที่จะไปทำงานฝั่งไทย เพราะว่าทำงานฝั่งไทยนั้นค่าแรงขั้นต่ำเริ่มที่ สามร้อย ขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะเหตุนี้แหละจึงทำให้คนทางฝั่งเมียนมานะคะ เข้าไปทำงานในฝั่งไทยกันเยอะแยะนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ก็คือเป็นคนทางฝั่งเมียนมาที่ทางบ้านเขามีฐานะ หรือว่าคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ แต่เขาอยากจะเข้าไปหาประสบการณ์นะคะ ก็คือเรื่องนี้ก็คือเข้าไปหาประสบการณ์นี่คือไม่ใช่ว่าไปซื้อไปอะไรนะคะ ก็คือไปเป็นแรงงานต่างด้าวนี่แหละนะคะเข้าไปเป็นแรงงานของคนไทยเหมือนกัน แล้วก็คือไปรับจ้างทั่วไปแบบเขาแล้วก็ไปหาประสบการณ์ เพราะเพราะว่าคนที่รวยคนที่มีฐานะ บางคนเขาไม่ใช่ว่าเกิดมาเกิดมาแล้วรวยแล้วก็พร้อมกับความรู้ทุกอย่างเลยมันก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องหาเรียนรู้ความรู้ด้วยตนเองนะคะ เพราะอย่างนี้แหละนะคะ ข้อที่สามจึงทำให้คนในเมียนมาเข้าไปทำงานในเมืองไทย ข้อที่สามก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะคนที่รวยอยู่แล้ว อยากจะไปหาประสบการณ์ แล้วก็พอได้ประสบการณ์ก็อยากจะมาทำธุรกิจที่บ้าน หรือว่านำมาเปิดเป็นธุรกิจทางฝั่งนี้อะไรประมาณนี้แหละนะคะก็คือจะมีอยู่สามข้อหลักๆด้วยกันนี่แหละนะคะส่วนมากคนที่เข้าไปทำงานในเมืองไทยนะคะ อย่างแรกก็คือที่เข้าไปทำงานในเมืองไทยก็เป็นเพราะว่าประเทศติดกันใกล้กันสามารถกลับเมื่อใดก็ได้นั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือเรื่องของเงินนะคะ ก็คือค่าแรงที่นี่กับที่นู่นมันแตกต่างกันมากที่นู่นได้เยอะเขาก็เลือกที่จะไปที่นู่นกันอยู่แล้วนะคะ และเรื่องที่สามก็คือจะเป็นเรื่องที่เข้าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆที่มันไม่ใช่ประเทศของเรา มันก็ก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆมาสู่ประเทศของตัวเองอะไรประมาณนี้แหละนะคะแล้วถ้าพี่ทุกคนนะคะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ และใครและพี่ๆท่านไหนที่มีลูกจ้างหรือว่าลูกน้องที่เป็นชาวเมียนมากันบ้างก็ลองถามเขาดูได้นะคะว่าเขาเข้ามาทำงานในเมืองไทยเพราะอะไรนะคะ น้องหอมเชื่อว่าต้องพูดแบบน้องหอมแน่นอนนะคะ อย่างแรกก็คือต้องเป็นประเทศที่ติดกัน แล้วก็เรื่องของเงินอันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ถ้าอย่าลืมนะคะ ถ้าใครที่มีลูกน้องเป็นคนพม่านะคะลองถามดูนะคะ จะได้เข้าใจเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่มาพูดในวันนี้คือความคิดของน้องหอมนะคะ ความคิดของน้องหอมที่เป็นคนประชาชนในพม่านะคะ หรือว่าที่เข้าไปทำงานในเมืองไทยนะคะ สมมุติว่าถ้าน้องหอมไปทำงานเมืองไทยไปเพราะอะไรและทำไมถึงต้องไปที่ประเทศไทยนะคะ ทั้งทั้งที่ประเทศอื่นก็มีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเทศอื่นนี่ก็คือแบบว่าไปทำงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตังค์เยอะกว่านะคะ อย่างเช่นเกาหลีนะคะ เกาหลีก็เกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็คือจะมีคนไทยเข้าไปทำงานกันเยอะมากนะคะ แต่ว่าทำไมคนพม่าถึงเลือกที่จะไปฝั่งไทยมากกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองถ้ามีใครที่มีลูกจ้างที่เป็นพม่าก็ลองถามดูนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็หมดคำพูดแล้วนะคะ ถ้าพี่ทุกคนนะคะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังในใต้คลิปนี้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้วันนี้น้องหอมจะขอตัวลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ